อยากเล่น ARK Survival Ascended ต้องใช้สเปคอะไร วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่าฮะสำหรับวันนี้ฮะเราจะมาแนะนำสเปคที่เล่นเกม ARK นะครับ ARK เนี่ยต้องเล่าก่อนว่าภาคแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ARK Survival ARK ที่แบบเหมือนว่ามีคนเล่นเยอะแต่เกมมันเก่าแล้วไง เจ็ดแปด ปีขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวลือว่า ARK ทู กำลังที่จะผลิตออกมา แต่ว่าเมื่อไหร่ อันเนี้ยเราไม่ทราบ แต่ณเวลานี้ตอนนี้มันเป็น ARK ที่ออกมาใหม่ ARK ภาค Survival Ascended ภาคเนี้ยมันก็จะเป็นสไตล์เดิมก็คือเกมที่ไล่จับไดโนเสาร์เป็นเกม Open World แต่ว่าภาคนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะกินสเปคอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันจะกินสเปคอะไรขนาดไหนนั่นเอง มันเป็นเกมที่ remaster มาจาก ARK ภาคแรกนะครับ คือผู้พัฒนาที่ชื่อว่า Studio Wildcard นั่นเองนะครับภาคอัปเกรดของเกมที่เอาตัวรอดในโลกไดโนเสาร์นั่นเองนะครับคือเราจะย้อนเวลาเราไปอยู่ในโลกของจูราสสิกคนเราก็เป็นมนุษย์ยุคไดโนเสาร์นะครับเป็นยุคที่แบบเราต้องต่อสู้เอาตัวรอดในสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบโบราณโบราณที่เป็นแบบไดโนเสาร์นะครับรู้ถึงสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนานามากมาย ภาคนี้มันจะอัปเกรดขึ้นมา โดยที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Unreal Engine ห้า อย่างเต็มรูปแบบเดิมๆแล้วเนี่ยตัวเกมเนี่ยถูกพัฒนาใน Unreal Engine สี่นะครับมีการปรับปรุงขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยภาคนี้สรุปง่ายๆคือเป็นภาค Remaster และใช้ Unreal Engine ห้า อย่างเต็มรูปแบบครับ พร้อมด้วย Nanite Lumen และ rtx ดี ไอ นะครับ ซึ่งส่วนนี้มันจะเป็นการแสดงผลแบบ Real Time คือทุกคนเคยเห็น Unreal Engine ห้า ที่เป็น footage อยู่แล้วนะ เดินเดินไปแล้วหญ้ามันแหวกตาม เดินเดินไปแล้วหญ้ามันใบไม้เคลื่อนไหวเหมือนจริง สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นการแสดงผลในน้ำด้วยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการแสดงผล dynamic ใบไม้เคลื่อนไหวแบบจริงจัง ระบบแบบฟิสิกส์ระบบ dynamic เข้ามามีส่วนร่วมก็คือพูดง่ายๆคือพื้นฐานบน Unreal Engine ห้า นั่นเอง แล้วก็รองรับผู้เล่นหลายคนด้วย รองรับแบบหลายแพลตฟอร์มด้วย ก็คือ cross platform ได้หรอ พี ซี และคอนโซลอีกด้วยนะครับ ดังนั้นสเปคขั้นต่ำต้องบอกเลยว่าค่อนข้างกินสเปคนะ Operation System นะครับหรือว่า โอ เอส นั่นเองนะครับ โอ เอส เนี่ยเขาต้องการ Windows สิบ หกสิบสี่ บิต หรือว่าใหม่กว่า ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด หกพันแปดร้อย เค จะประมาณ ไอ สาม เจ็ดสิบสอง ถ้า Ryzen ห้า สองพันหกร้อย เอ็กซ์ ก็จะประมาณ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย จี พี ยู เนี่ยเขาขอการ์ดจอที่เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เทียบกับปัจจุบันเนี่ยก็จะประมาณน้องๆ สามศูนย์หกศูนย์ ค่ายแดงจะเป็น ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที แพ้ หกพันหกร้อย เยอะพอสมควรดังนั้นขั้นต่ำก็เป็น ไอ หกพันหกร้อย ถ้าในปัจจุบันนะครับ RAM สิบหก กิก อันนี้โอเค พื้นที่ว่างอย่างน้อย เจ็ดสิบ กิก อันนี้โอเค ปกติ ต่อมาอันนี้คือ recommended spec หรือว่าสเปคที่มันแนะนำนั่นเองนะครับ จะเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า สิบหกร้อย เค โอ้โห ขั้นต่ำก็ควรจะชนกับประมาณสัก ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ยพวกนี้แหละ หรือว่า ซี พี ยู ที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามหกร้อย เอ็กซ์ ถ้าผมแนะนำก็ประมาณ ห้าพันหกร้อย แล้วการ์ดจอเนี่ย GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยค่ายแดงจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันแปดร้อย ค่ายแดงก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที แล้วกัน สามศูนย์แปดศูนย์ ก็ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรมเขาต้องการ สามสิบสอง กิกด้วย แล้วก็พื้นที่ว่างก็ เจ็ดสิบ กิกนั่นเองนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่า ARK ภาคเนี้ยมันมาแปลกตรงที่ว่าถ้าคุณใช้ค่ายแดงเนี่ยคือฝันร้ายของคุณเลยนะ ผมได้มีโอกาสเอาค่ายแดงไป อย่างเช่นค่ายแดงคืออะไรการ์ดจอที่ขึ้นต้นด้วย อาร์ เอ็กซ์ ทั้งหลายนะครับ ถ้าคุณใช้ค่ายแดงกับเกม ARK Survival Ascended คือภาคนี้นะ คุณจะเสียเปรียบตัวทันที เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าค่ายแดงเนี่ย ARK เองเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้นะ ยังไม่มีเครื่องมือที่ upscaling เลย ทุกอย่างนั้นใช้ไม่ได้หมดเลย เอ เอฟ เอส อาร์ ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหน หนึ่ง สอง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สาม Frame Gen ในค่ายแดงนะ ใน เอ เอฟ เอส อาร์ นะ ใช้ไม่ได้ เอ เอ็ม ดี Fluid Motion Frame ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้หมดเลย ใช้ได้อย่างเดียวคือพลังดิบ หรือว่าพลังที่ออกมาจาก Stream Processor หรือว่า เอส พี ที่ออกมาจากตรงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือว่าวันนี้ที่ผมใช้ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ย สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ถ้านับพลังดิบจะแรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ARK Survival Ascended หรือว่า ARK ภาคล่าสุดภาคนี้นะ ที่พัฒนาบน Unreal Engine นะสนับสนุนค่ายเขียวเต็มระบบ เกมนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มี Ray Tracing แต่ว่าเขา support ดี แอล เอส เอส สาม ด้วย เต็มระบบเลย ทั้ง ดี แอล เอส เอส ทั้ง Frame Generation ดังนั้นผมฟันธงได้เลยว่าถ้าคุณใช้ค่ายเขียวอยู่ณเวลานี้ณเดือนธันวานี้ ถ้าคุณใช้ค่ายเขียวอยู่คุณได้เปรียบเต็มๆ มันจะมีเขียนไว้เลยว่า rtx นะ ถ้าคุณใช้ค่ายแดงไม่มีอะไรเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าค่ายเขียวมันจะมีเมนูเขียนว่า Frame Generation คุณสามารถเปิด ดี แอล เอส ได้ คุณสามารถเปิด Frame Generation ได้ คุณสามารถเปิด NVIDIA Reflex ได้ คือเกมนี้เอื้อค่ายเขียว ผมพูดตรงๆ ใครใช้ค่ายเขียวได้เปรียบครับ ดังนั้นเครื่องที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็น ไอ ห้า สอง สี่ร้อย เอฟ การ์ดจอ rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เคสก็ iHAVECPU Infinity นะครับ ทาง iHAVE เนี่ยได้ทดสอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ การเล่น ARK Survival Ascended ผมลองปรับภาพ แน่นอน สี่ศูนย์ Ti เนี่ยเราจะเปิดไปที่ ทู เค ก่อน เชื่อไหมต้องปรับภาพต่ำ ทู เค preset เป็น low เปิด ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Generation ได้ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อย เฟรม มันกินสเปคจริงๆ เพราะอย่างที่ผมบอกมันพัฒนาบน Unreal Engine ห้า ถ้าสมมติว่าเราลองปิด Frame Generation ดูล่ะ เป็นพลังดิบ No ดี แอล เอส และไม่มี Frame Gen frame rate เหลือเพียง เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ ปรับกลางต้องลดเป็น Full เอช ดี คุณสามารถที่จะปรับภาพเป็น Medium ได้ เปิด ดี แอล เอส เอส Balance เปิด Frame Generation เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า เฟรมก็คือใกล้เคียง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ต้องการเปิดอะไรเลย Full เอช ดี ปรับกลาง ไม่มี Frame Gen ไม่มี ดี แอล เอส จะได้เพียง ห้าสิบ เฟรม ถือว่าได้น้อยมาก คือจริงๆแล้ว frame rate ระหว่าง สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ปกติเนี่ยใกล้เคียงกันนะ ต่างกันมา สิบถึงสิบห้า เฟรมนะครับ คือถ้าอยากเล่น Full เอช ดี ปรับ High หรือว่า ทู เค ปรับ High หรือว่าปรับ Epic อะไรก็ตามแต่ ผมมองว่าการ์ดจอก็ควรจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในตัวเมนูจะบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการปรับ High หรือกับ Epic นะ สี่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ require เขาบอกเลยนะว่า require rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างกินสเปค และต้องอาศัย frame generation มาพอสมควร ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ iHAVECPU แนะนำวันนี้ถ้าจะให้ต่ำกว่านี้ได้เนี่ยก็คงต้องลดการ์ดจอไปเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับอย่างไรก็ตามแต่ผมไม่แนะนำค่ายแดง ณเวลานี้นะณวันที่ ยี่สิบ กว่าธันวาคมสิ่งที่ผมถ่ายทำอยู่ตอนนี้ ARK ไม่รองรับค่ายแดงเลยใช้ได้แต่พลังดิบในค่ายแดงนั้นถือว่าเสียเปรียบ ค่ายเขียวจะได้เปรียบแบบเต็มประตู เพราะว่ารองรับ ดี แอล เอส และ Frame Generation ดังนั้นถ้า Full เอช ดี ปรับกลางควรเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เปิด ดี แอล เอส ด้วยเปิด Frame Gen ด้วย ถ้า Full เอช ดี ปรับ Low ก็ควรจะเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ แต่ถ้าอยากปรับ High ปรับ Epic ที่ Full เอช ดี ทู เค อะไรอย่างเงี้ยต้องเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti และถ้าอยากปรับ โฟร์ เค แล้วปรับกลางปรับ High พวกเนี้ยคงต้องเป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เท่านั้น เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันพัฒนาบน Unreal Engine ห้า และเกมเนี้ยกินสเปคต้นต้น top three ของ iHAVECPU ที่แม่งกินสเปค คือมันเป็นเกมณเวลาในเดือนนี้ธันวาคม สองพันยี่สิบสามเนี่ยเป็นเกมที่ออกมาแล้วกินสเปคมากนะครับต้องใช้คำว่ามาก ดังนั้นเนี่ยไม่มี frame gen เนี่ยรอดยาก แล้วยิ่งพลังดิบเนี่ยยิ่งแย่นึกออกปะสี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยต่อให้พลังดิบเนี่ย Full เอช ดี ปรับกลางเนี่ยทำได้แค่ ห้าสิบ เฟรมที่ถือว่าน้อยมากนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราหาคำตอบกันเนี่ยมันกินสเปคจริงๆ หรือว่า Optimize ไม่ดี สิ่งเหล่านี้เราต้องหาคำตอบกัน แต่ณเวลานี้มันเล่นได้เท่านี้จริงๆ ในอนาคตถ้ามีการ Optimize ได้ดีกว่านี้ ARK ก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ ค่ายแดงอาจจะมี เอส อาร์ สาม เข้ามาก็ได้ หรือว่าเกม Optimize ออกมาให้ frame rate มันพุ่งขึ้น ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่ณเวลานี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ และเกมส่วนใหญ่ในต่อต่อไปก็จะพัฒนาบน Unreal Engine ห้า ดังนั้นเนี่ยณเวลานี้ค่ายเขียวได้เปรียบในการรองรับ ดี แอล เอส และ Frame Generation และนี่คือสเปคที่ iHAVECPU แนะนำว่าถ้าคุณอยากเล่น ARK ภาคใหม่นะ Survival Ascended นั้นมันต้องเป็นสเปคอะไร ก็คือแนะนำเครื่องนี้แหละ แต่ใครอยากดูค่ายอื่น อยากดูเกมอื่นก็มีอยู่แล้วที่ช่อง iHAVECPU ครบหมดเลยนั่นเองแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับ ครั้งต่อไปอยากให้เป็นเกมไหน อยากให้ไปทำอะไร ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เดี๋ยวจะทำให้ดู วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย